หยุดตรงนี้ก่อนครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือสัญญาณจากพระแม่ลักษมี เทพีแห่งโชคลาภความร่ำรวย ความรักอันบริสุทธิ์ องค์แม่กำลังส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างมาถึงคุณ เพื่อเปิดทางให้ชีวิตของคุณได้เจอทั้งความมั่นคง ความสุข และความสมหวังครับ คนที่กำลังติดขัดในความรัก คนที่เหนื่อยใจกับการงานและการเงิน หรือคนที่กำลังรอคอยปาฏิหาริย์ในชีวิต นี่คือเวลาที่พระแม่ลักษมีกำลังจะบอกคุณว่า อย่ามองข้ามสัญญาณนี้ เพราะองค์แม่กำลังเปิดทางมาให้คุณ และในคลิปนี้อาจารย์ป๊อปจะเปิดไพ่เพื่อบอกเส้นทางดวงชะตาของคุณ ว่าช่วงนี้คุณควรระวังอะไร สิ่งดีอะไรที่กำลังจะเข้าใกล้เข้ามาครับ และต้องเตรียมใจอย่างไรเพื่อก้าวไปสู่ความสมบูรณ์แบบในชีวิตครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ ขอให้คุณทำตามกติกาเพื่อเปิดพลังงานและรับพรจากพระแม่ลักษมีก่อนนะครับนะสิ่งที่คุณต้องทำคือกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ และกดเซฟคลิปนี้ไว้ เมื่อคุณส่งต่อพลังงานดีๆนี้ออกไป องค์แม่จะประทานพร และพลังนั้นจะย้อนกลับมาเป็นโชคลาภ ความรัก และความสำเร็จภายใน สาม วัน เจ็ด วันครับ กดหยุดคลิปนี้ก่อนนะครับ กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ แล้วกดเซฟคลิปนี้ไว้ได้เลยครับ ทำหรือยังครับ ถ้าคุณศรัทธาและทำตามกติกาเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดไพ่เพื่อฟังคำทำนายกันได้เลยครับ
สวัสดีลูกดวงอันเป็นที่รักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงความรักกับอาจารย์ป๊อปโชคดีมีสุข วันนี้เราจะมาอ่านใจคนรักของคุณ ผ่านไพ่ทั้งหกใบนี้ว่าเขากำลังรู้สึกคิดและมองความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ไพ่ใบแรกเลยครับ ไพ่ใบที่หนึ่งหมายเลขห้าสิบห้าลำบากยากไร้พิกลพิการเข็นใจ สิ่งที่เขากำลังรู้สึกในตอนนี้คือ เขารู้สึกเหนื่อย หนัก และอ่อนแรงกับความรักครั้งนี้มากครับ เหมือนความสัมพันธ์ที่ควรพาไปข้างหน้า กลับกลายเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยภาระและความลำบากในใจ เขารู้สึกเหมือนกำลังลากชีวิตคู่ไปข้างหน้าเพียงลำพังแม้ยังอยากอยู่ แต่ก็รู้สึกอ่อนล้าแทบหมดแรง และสิ่งที่เขาคิดกับคุณจริง ๆ คือ เขาคิดว่าคุณคือคนที่มีคุณค่ามากๆสำหรับเขา คุณคือคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเขาแม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด แต่ในใจของเขาเองกลับรู้สึกผิดครับ เพราะเขาให้คุณไม่ได้เท่าที่คุณให้เขามา ความคิดนี้เองครับทำให้เขายิ่งกังวลว่าความรักนี้จะไม่สมดุลและอาจจะไปต่อได้ยาก และสิ่งที่เขาอยากทำแต่ไม่พูดออกมาก็คือ เขาอยากขอให้คุณพัก อยากขอให้คุณหยุดแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเองก็อยากดูแลคุณเช่นกันครับ แต่เพราะภาวะในใจและความเหนื่อยที่สะสมเขาเลือกที่จะเงียบ เลือกเก็บไว้และไม่กล้าพูดคำเหล่านี้ออกมาตรงๆครับ ถ้าถามว่าสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เขาคิดหรือไม่ ตอบได้เลยครับว่าไม่ตรงทั้งหมดครับ เขาอาจทำให้คุณเห็นว่าเขาเฉยชาหรือดูไม่สู้ไม่จริงจัง แต่ในใจลึกๆเขารู้ครับ เขารู้ว่าเขายังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่เขาแค่ไม่รู้จะแสดงออกอย่างไร โดยไม่ทำให้คุณเหนื่อยเพิ่มครับ และสิ่งที่ลึกที่สุดในหัวใจของเขาคือ เขากลัวเสียคุณไปครับ เขารู้ว่าคุณทุ่มเทมาก แต่เขาก็กลัวว่าสักวันคุณอาจจะหมดแรง และเลือกเดินจากไป เขากำลังสับสนว่าควรสู้ต่อด้วยกันอย่างไร เพราะความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ต่างฝ่ายต่างเก็บเอาไว้ในใจ และบทสรุปที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้คือ เขายังอยากอยู่ยังอยากสู้ แต่ก็รู้ว่าต้องมีการปรับต้องหาทางออกใหม่ ไม่อย่างนั้นความรักนี้จะกลายเป็นเพียงการฝืนอยู่มากกว่าการใช้ชีวิตร่วมกันครับ จริงหรือไม่จริงครับ ที่คุณเองก็รู้สึกว่าความรักนี้ทำให้คุณเหนื่อยใจมากกว่าสุขใจ ใช่หรือไม่ใช่ครับ ที่คุณเคยถามตัวเองว่าควรพอหรือควรไปต่อ ถ้าจริงถ้าใช่คอมเมนต์บอกอาจารย์ได้เลยนะครับว่าแม่นค่ะ แม่นครับ และพระแม่ลักษมีกำลังบอกกับคุณว่า ความรักที่ทำให้หัวใจเจ็บจนหมดแรงไม่ใช่ความรักที่คู่ควรกับคุณ หากจะรักต้องรักแบบที่ทำให้ชีวิตเบ่งบานไม่ใช่เหี่ยวเฉาครับ และพระแม่ลักษมีกำลังเตือนว่า ถึงเวลาที่ต้องมองความจริงและถามตัวเองว่าความรักนี้หล่อเลี้ยงหัวใจคุณหรือกำลังทำร้ายหัวใจคุณกันอยู่แน่ครับ และข้อคิดจากไพ่ใบนี้ก็คือ ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การแบกจนหมดแรง แต่คือการพยุงกันให้ลุกขึ้นมาได้เสมอครับ ลูกดวงครับ ถ้าวันนี้คุณได้มาเปิดไพ่กับอาจารย์แบบส่วนตัว อาจารย์จะถอดให้ลึกลงไปเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่จริงๆ ทำไมเขาถึงทำให้คุณเจ็บ และอนาคตความสัมพันธ์นี้จะเดินไปทางไหน มีลูกดวงจำนวนมากนะครับที่มาเปิดไพ่กับอาจารย์แล้วชีวิตเปลี่ยนจริง สามารถทักมาดูรีวิวได้ครับ รีวิวเป็นรีวิวแท้มีรายการโอนครบไม่ใช่รีวิวปลอมนะครับ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เอส พี อี แอล แอล เก้า แปด ทักอาจารย์มาได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่พระแม่ลักษมีฝากบอกผ่านไพ่ใบแรกแต่เรื่องราวยังไม่จบนะครับเพราะหลังจากความเหนื่อยล้าหนักๆแบบนี้ มักจะมีคำพูดแรงๆที่ซ้ำเติมและทำให้บาดแผลลึกกว่าเดิมครับและนั่นก็คือสิ่งที่ปรากฏในไพ่ใบที่สองหมายเลขยี่สิบสี่พารุตวาจาคำพูดเผ็ดร้อนครับลูกดวงครับไพ่ใบนี้กำลังสะท้อนชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่คนรักของคุณกำลังรู้สึกในตอนนี้เต็มไปด้วยไฟในใจที่ปะทุออกมาเป็นคำพูดแรงๆบาดลึกบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณนะครับแต่ความโกรธความคับข้องใจและความกดดันที่สุมอยู่ในใจมันระเบิดออกมาผ่านน้ำเสียงและถ้อยคำนั้นครับ และสิ่งที่เขากำลังรู้สึกในตอนนี้คือเขารู้สึกหงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆที่สะสมมานานกลายเป็นความร้อนในใจที่ควบคุมยากบางครั้งคำพูดที่หลุดออกมามันแรงเกินกว่าที่ใจจริงจะรู้สึกแต่เพราะเขายังหาทางสื่อสารอย่างอ่อนโยนไม่ได้ความโกรธจึงถูกปล่อยออกมาโดยตรงครับ และสิ่งที่เขาคิดกับคุณจริงๆก็คือลึกๆแล้วเขายังรักคุณแต่ในหัวของเขาเต็มไปด้วยความคิดว่าคุณไม่เข้าใจเขาครับเขาคิดว่าคุณไม่เห็นใจไม่เห็นความเหนื่อยของเขาและนั่นทำให้เขาตอบสนองด้วยการโต้กลับทางคำพูดเขาอาจจะบอกกับตัวเองว่าถ้าเขาไม่พูดแรงเนี่ยคุณก็จะไม่ฟังเขาทั้งๆที่จริงแล้วอ่ะมันก็ยิ่งทำให้คุณเจ็บมากขึ้นจริงไหมครับลูกดวงอันเป็นที่รัก และสิ่งที่เขาอยากทำแต่ไม่พูดออกมาก็คือเขาอยากขอโทษครับ เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้อยากพูดแรงแบบนั้นแต่ในเวลาเดียวกันอ่ะเขาก็อยากให้คุณยอมรับฟังสิ่งที่เขาอัดอั้นอยู่ในใจโดยไม่ตัดสินเขาแค่อยากหาทางพูดให้คุณเข้าใจ แต่ก็ยังไม่รู้ที่จะเริ่มตรงไหนครับแล้วถ้าถามว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เขาคิดหรือไม่อาจารย์ป๊อปขอตอบเลยนะครับว่าไม่ตรงครับเพราะสิ่งที่เขาแสดงออกมาคือไฟโกรธแต่สิ่งที่เขาคิดจริงๆก็คือเขายังอยากให้คุณเข้าใจเขาเขาเลือกที่จะใช้คำแรงเพื่อป้องกันหัวใจตัวเองครับแต่ความจริงแล้วอ่ะเขากำลังร้องขอความเข้าใจเพียงแต่เลือกใช้วิธีผิดแค่นั้นเองครับและสิ่งที่มันลึกที่สุดในหัวใจของเขาก็คือเขากลัวเสียคุณไปเพราะคำพูดของตัวเองครับ เขารู้ดีว่าคำที่หลุดออกมามันเหมือนหอกที่แทงใจเขากลัวว่าสักวันคุณจะไม่ทนเขารู้สึกผิดทุกครั้งที่เห็นคุณเสียใจแต่ในใจลึกๆแล้วอ่ะเขาก็ยังไม่สามารถควบคุมไฟโกรธนี้ได้เต็มที่ครับ และบทสรุปของไพ่ใบนี้ที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้ก็คือเขายังอยากอยู่ต่ออยากปรับอยากแก้แต่เขาก็ยอมรับกับตัวเองว่าถ้าหากไม่หาวิธีสื่อสารใหม่ๆความรักนี้ก็จะเจ็บเรื่อยๆและอาจจะแตกสลายในที่สุดเขาก็รู้ว่าคำพูดอ่ะคือทั้งอาวุธและสะพานและเขาก็ยังสับสนว่าเขาจะใช้มันอย่างไรให้ถูกครับ จริงหรือไม่จริงครับที่คุณเองก็รู้สึกว่าคำพูดแรงๆของเขาอะทำให้คุณเจ็บลึกกว่าการกระทำหลายอย่างใช่หรือไม่ใช่ครับที่คุณเคยคิดว่าทำไมคนที่รักกันพูดกันได้แรงขนาดนี้ถ้าจริงถ้าใช่คอมเมนต์ตอบกับอาจารย์ได้เลยครับว่าจริงค่ะใช่ครับ และพระแม่ลักษมีกำลังบอกกับคุณว่า คำพูดคือดอกไม้หรือคมดาบอยู่ที่ใจผู้พูดเลือกใช้หากรักกันจริงต้องเลือกถ้อยคำที่ปลอบประโลมไม่ใช่ถ้อยคำที่ทำร้ายครับ พระแม่ลักษมีท่านกำลังเตือนว่าความรักจะอยู่รอดไม่ได้หากปล่อยให้ไฟโกรธเผาผลาญต้องเรียนรู้ที่จะฟังกันและเลือกถ้อยคำที่ทำให้หัวใจเบ่งบานไม่ใช่แตกสลายครับ และข้อคิดจากไพ่ใบนี้ก็คือบางครั้งการเงียบก็ปลอดภัยกว่าการพูดแต่การพูดด้วยความเข้าใจจะรักษาหัวใจได้มากกว่าครับถ้าอยากอ่านใจเขาให้ลึกกว่านี้แบบเฉพาะตัวอาจารย์ป๊อปสามารถเปิดไพ่ต่อว่าเขาเก็บอะไรไว้ในใจเขาอยากพูดอะไรที่ไม่เคยพูดออกมาและเขายังอยากขอโทษคุณเรื่องไหนบ้างครับลูกดวงหลายคนนะครับที่มาเปิดไพ่กับอาจารย์ป๊อปเนี่ยต่างคนก็ต่างรีวิวให้อาจารย์ป๊อปว่าอาจารย์ป๊อปเนี่ยให้คำตอบชัดเจนจนสามารถก้าวข้ามปัญหาไปได้จริงทักมาดูรีวิวได้ครับที่ ไลน์ ไอ ดี เอส พี อี แอล แอล เก้า แปด รีวิวทุกรีวิวเป็นรีวิวแท้มีการโอนครบไม่ใช่รีวิวปลอมแน่นอนครับ และเมื่อไฟโกรธถูกปล่อยออกมาคำพูดแรงๆมักจะนำไปสู่การปิดบังหรือโกหกเพื่อเลี่ยงการปะทะครับและนี่แหละครับคือสิ่งที่ไพ่ใบถัดไปสะท้อนให้เห็นครับและนั่นก็คือไพ่ใบที่สามหมายเลขยี่สิบสองโป้ปดโกหกพูดไม่จริงครับลูกดวงครับไพ่ใบนี้กำลังสะท้อนถึงเงามืดที่อยู่ในใจของคนรักของคุณสิ่งที่เขาแสดงออกมากับสิ่งที่เขาคิดจริงมันไม่เหมือนกันครับเขามีบางเรื่องที่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดมีบางความรู้สึกที่เขาเลือกปิดบังไว้เพราะกลัวว่าถ้าพูดออกมาคุณจะเสียใจหรือไม่ยอมรับได้ครับ และสิ่งที่เขากำลังรู้สึกในตอนนี้ก็คือเขารู้สึกเหมือนกำลังเล่นบทบาทอยู่ในความสัมพันธ์บางครั้งนะครับเขาแสดงตัวตนอีกแบบหนึ่งเพื่อให้คุณสบายใจหรือบางครั้งเขาก็พูดบางคำเพื่อเลี่ยงการทะเลาะทั้งๆที่ในใจกลับคิดต่างออกไปครับเขาอะรู้สึกกังวลว่าถ้าหากคุณเห็นตัวตนจริงๆของเขาอะหรือความคิดที่แท้จริงอะคุณอาจจะผิดหวังครับ และสิ่งที่เขาคิดกับคุณจริงๆก็คือลึกๆแล้วอ่ะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เชื่อใจเขามากไงครับและนั่นแหละทำให้เขายิ่งกลัวว่าถ้าความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยอ่ะคุณจะมองเขาเปลี่ยนไปในทันทีเขาอ่ะคิดว่าคุณอ่ะคู่ควรกับความจริงแต่ในเวลาเดียวกันนะครับเขาก็ยังเลือกที่จะปกปิดเพราะเขาไม่อยากเสียคุณไปครับ และสิ่งที่เขาอยากทำแต่ไม่อยากพูดออกมาก็คือเขาอยากเล่านะครับเขาอยากเปิดใจเขาอยากบอกความจริงทั้งหมดให้กับคุณรู้แต่สิ่งที่เขากลัวก็คือผลลัพธ์ครับเขากลัวว่าคุณจะถามกลับด้วยความโกรธหรือมองว่าเขาอะหลอกลวงมานานคือสิ่งที่เขาอยากทำอะคืออยากพูดแต่สิ่งที่เขาทำคือเก็บไว้ครับถ้าถามว่าสิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณทุกวันนี้มันตรงกับสิ่งที่เขาคิดหรือเปล่าผมขอตอบว่าไม่ตรงครับภายนอกอะเขาอาจจะดูมั่นใจนะครับดูสบายใจแต่ในใจลึกๆอะเขากำลังเครียดครับเขากำลังสร้างภาพลักษณ์บางอย่างขึ้นมาเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ครับเขาหวังว่าถ้าโกหกเพียงเล็กน้อยหรือบิดคำพูดนิดหน่อยความรักครั้งนี้ก็จะไม่พังเขาคิดแบบนี้ครับและสิ่งที่ลึกที่สุดในหัวใจของเขาคือเขากลัวความจริงครับเขากลัวว่าถ้าคุณรู้ทั้งหมดเนี่ยคุณจะไม่รักเขาเหมือนเดิมและความกลัวนี่แหละครับที่ทำให้เขาเลือกใช้คำพูดที่ไม่ตรงไปตรงมาและนี่เองแหละครับคือความขัดแย้งที่กัดกินใจเขามาตลอดคือเขารักคุณนะครับแต่เขาไม่กล้าพูดความจริงกับคุณทั้งหมดครับและบทสรุปที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้ก็คือเขายังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ครับถึงแม้เขาต้องใช้คำโกหกเล็กๆหรือการปิดบังบางเรื่องนะครับเขาก็เลือกทางนี้ครับเพราะเขายังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ครับแต่เขาก็รู้ดีนั่นแหละครับว่าหากถ้าไม่แก้ไขอะไรเลยความลับความไม่จริงใจจะกลายเป็นรอยร้าวใหญ่ที่พาความรักนี้ไปสู่ทางตันได้ครับผมขอถามหน่อยนะครับว่าจริงหรือไม่จริงครับที่คุณเองก็รู้สึกว่าบางครั้งอ่ะเขาพูดไม่ตรงกับใจหรือเหมือนเขาเก็บบางเรื่องไว้ไม่ให้คุณรู้แล้วใช่หรือไม่ใช่ครับที่คุณอ่ะเคยตั้งคำถามในใจว่าเฮ้ยเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าหรือเขาไม่จริงใจกับเราถ้าจริงถ้าใช่คอมเมนต์บอกอาจารย์ได้เลยนะครับและพระแม่ลักษมีกำลังบอกกับคุณว่าความจริงอาจเจ็บแต่การหลอกลวงทำลายทั้งหัวใจครับรักที่แท้จริงต้องกล้าส่องไฟไปที่เงามืดเพื่อให้ความเชื่อมั่นกลับมาครับ และพระแม่ลักษมีท่านเตือนว่าถึงเวลาที่จะต้องหาความจริงใจเป็นรากฐานเพราะความรักไม่สามารถเติบโตบนคำโกหกได้ครับและข้อคิดจากไพ่ใบนี้ก็คือความรักที่มั่นคงไม่ต้องการคำพูดที่สวยหรูครับต้องการเพียงความจริงที่ออกมาจากหัวใจครับและถ้าคุณอยากอ่านใจเขาให้ลึกกว่านี้แบบเฉพาะตัวนะครับอาจารย์ป๊อปสามารถเปิดไพ่ต่อได้ว่าเขากำลังปิดบังอะไรเขากลัวคุณรู้เรื่องไหนและความจริงจะถูกเปิดเผยเมื่อไหร่สามารถทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี เอส พี อี แอล แอล เก้า แปด ของอาจารย์ได้เลยครับลูกดวงของอาจารย์หลายคนนะครับที่มาเปิดไพ่แล้วยืนยันว่าได้ความจริงตามที่แบบตามหามานานรีวิวให้อาจารย์เยอะมากนะครับนะรีวิวทุกรีวิวเป็นรีวิวแท้นะครับมีรายการโอนครบนะครับไม่ใช่รีวิวปลอมคุณสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับโอเคครับและเมื่อความจริงบางอย่างถูกปกปิดไว้นะครับความสัมพันธ์ก็ยิ่งเต็มไปด้วยความเหนื่อยความอึดอัดและการพยายามแบกรับกันเกินกำลังครับและสิ่งที่สะท้อนต่อเนื่องไปยังไพ่ใบที่สี่หมายเลขที่หกสิบสี่ก็คือคู่ทรหดคู่ทุกข์คู่ยากรักที่เหนื่อยแต่ยังผูกพันครับลูกดวงครับไพ่ใบนี้กำลังเปิดเผยถึงสภาพหัวใจลึกๆของคนรักของคุณเขามองความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ามันไม่ง่ายครับและเต็มไปด้วยภาระแล้วก็ความเหนื่อยและยังมีความขัดแย้งที่แบบยังแก้ไม่หมดนะครับแต่ถึงจะลำบากแค่ไหนเขาก็ยังไม่คิดจะปล่อยมือไปง่ายๆเพราะในใจของเขาอ่ะเขามองว่าคุณคือคู่ทุกข์คู่ยากที่เขามีกรรมและบุญร่วมกันครับ และสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกในตอนนี้ก็คือเขาอะกำลังรู้สึกอึดอัดหรือเหนื่อยใจกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาครับทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวและเรื่องความเข้าใจครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนเดียวที่ยืนเคียงข้างเขาแม้ว่าจะมีความไม่สมบูรณ์ในรักครั้งนี้นะครับแต่ความผูกพันก็ทำให้เขาอะยังอยู่ครับและสิ่งที่เขาคิดกับคุณจริงๆก็คือเขามองคุณเป็นเหมือนคู่ทรหดครับที่ไม่ว่าชีวิตจะลำบากแค่ไหนอะคุณก็ยังไม่ไปไหนความคิดนี้ทำให้เขาอะเชื่อว่าถึงแม้ความรักจะไม่ได้สวยหรูแต่ก็ยังมีคุณค่าเพราะคุณยังอยู่ตรงนี้แต่ในใจลึกๆอะเขาก็รู้แหละครับว่าเขาอะทำให้คุณเหนื่อยเกินไปครับและสิ่งที่เขาอยากทำนะครับแต่ไม่อยากพูดออกมาก็คือเขาอยากบอกว่าเขาขอบคุณคุณครับที่คุณยังอยู่เขาอยากกอดคุณอยากให้คุณรู้ว่าแม้เขาจะทำให้คุณเจ็บปวดหลายครั้งอะแต่เขาก็เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณแบกรับมาเสมอเพียงแต่เขาอะไม่กล้าพูดออกมาตรงๆครับเพราะกลัวคำพูดของตัวเองเนี่ยจะดูไม่จริงใจแล้วถ้าถามว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาทุกวันนี้มันตรงกับสิ่งที่เขาคิดหรือเปล่านะครับผมขอตอบตามตรงเลยว่าไม่ตรงครับ ภายนอกนะครับก็อาจจะทำเหมือนเฉยชาหรือปล่อยให้คุณเป็นฝ่ายรับผิดชอบมากกว่าแต่ในใจลึกๆเขารู้สึกผิดนะครับและเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้อยากทิ้งให้คุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพียงแต่เขายังไม่หาทางพิสูจน์ให้คุณเห็นได้ครับและสิ่งที่ลึกที่สุดในหัวใจของเขาก็คือนะครับคือความกลัวครับกลัวว่าเขาจะเสียคุณไปครับเขากลัวว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะหมดแรงหมดศรัทธาแล้วเลือกที่จะเดินออกไปนะครับเขารู้ว่าความรักครั้งนี้มันเต็มไปด้วยปัญหาแต่เขาก็ยังยึดคุณไว้เป็นแรงใจว่าตราบใดที่คุณยังอยู่เขาก็ยังสู้ครับและบทสรุปที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้ก็คือเขามองว่าความรักครั้งนี้เหมือนคู่เวรคู่กรรมถึงแม้จะทุกข์ก็ยังอยู่ด้วยกันเขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะตัดขาดแต่ก็มองว่าหากทั้งคุณและเขาไม่ช่วยปรับกันนะครับไม่หาทางออกความเหนื่อยเนี้ยมันก็จะกัดกร่อนหัวใจไปเรื่อยๆจนเหลือเพียงการอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีความสุขครับจริงหรือไม่จริงครับผมขอถามนะครับที่คุณเองก็รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเหนื่อยนะแต่ก็ยังเลือกที่จะอยู่เพราะว่าหัวใจบอกว่าคุณกับเขาอะยังคงตัดกันไม่ขาดใช่หรือไม่ใช่ครับที่คุณเองก็เคยคิดว่าความผูกพันอะมันมากกว่าความสุขจนบางทีอะคุณไม่รู้ว่าอยู่ด้วยกันเพราะรักหรืออยู่ด้วยกันเพราะความเคยชินถ้าสิ่งที่ผมพูดมามันจริงมันใช่คอมเมนต์ตอบที่คอมเมนต์ได้เลยครับและพระแม่ลักษมีท่านอยากบอกกับคุณว่าความรักไม่ใช่การทนทุกข์แต่คือการเติมพลังให้กันหากการอยู่ด้วยกันมันมีแต่ความเหนื่อยถึงเวลาที่ต้องถามใจว่ารักนี้ยังเติมเต็มหรือเพียงแค่ผูกพันครับ และข้อคิดจากไพ่ใบนี้คือคู่แท้ไม่ใช่คู่ที่ไม่เคยทะเลาะแต่คือคู่ที่ไม่ยอมแพ้ให้กับปัญหาและพร้อมหาทางออกไปด้วยกันครับและถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไหมจะหยุดทำให้คุณเหนื่อยเมื่อไหร่อาจารย์ป๊อปสามารถเปิดไพ่เจาะลึกเฉพาะคู่ของคุณว่าเส้นทางที่แท้จริงคืออยู่ต่อหรือต้องปล่อยมือทักมาได้เลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี เอส พี อี แอล แอล เก้า แปด นะครับค้นหาที่ ไอ ดี แล้วจะเจอกับอาจารย์นะครับทักมาสอบถามรายละเอียดหรือดูรีวิวก่อนได้ครับรีวิวทุกรีวิวเป็นรีวิวแท้มีรายการโอนครบไม่ใช่รีวิวปลอมแน่นอนอาจารย์ป๊อปการันตีทักมาเปิดไพ่พิสูจน์ความแม่นด้วยกันนะครับ โอเคครับและเมื่อความรักมันเหนื่อยและมันแบกกันหนักนะครับสิ่งที่จะตามมาก็คือการหวงการแบ่งปันไม่หมดหรือการเปิดใจไม่สุดครับมันเหมือนกับการมีกำแพงมากั้นระหว่างคุณกับเขาครับซึ่งนี่คือพลังงานที่รออยู่ในไพ่ใบที่ห้าหมายเลขที่สามสิบสี่ตระหนี่หวงของกีดกันครับมันเหมือนรักที่มีรั้วกั้นหรือเปิดใจไม่สุดนะครับลูกดวงครับไพ่ใบนี้กำลังบอกถึงกำแพงบางอย่างในใจของคนรักของคุณเหมือนเขามีสิ่งที่หวงแหนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นความคิดความลับหรือแม้แต่เรื่องเงินทองและครอบครัวเขาไม่ยอมเปิดเผยทุกอย่างให้คุณรู้ครับคือถึงแม้เขาจะรักคุณนะครับแต่ในใจของเขายังกลัวการเสียเปรียบครับกลัวถูกตักตวงหรือหรือกลัวคนจะมองเขาในมุมที่เขาไม่อยากให้คุณเห็นครับและสิ่งที่เขารู้สึกในตอนนี้ก็คือเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันปลอดภัยแค่ระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นวางใจจนหมดเขาเลือกที่จะเก็บบางเรื่องเอาไว้กับตัวเองเพราะลึกๆอ่ะเขากลัวเขากลัวว่าจะเสียการควบคุมหรือกลัวการถูกคุณตัดสินหากเปิดเผยทั้งหมดครับ แต่สิ่งที่เขาคิดกับคุณจริงๆก็คือเขามองคุณเป็นคนสำคัญนะครับแต่ในใจของเขาอาจจะคิดว่าคุณเข้าถึงเขายากหรือคุณเองยังไม่ได้เข้าใจเขาทั้งหมดเขาก็เลยเลือกที่จะสงวนท่าทีคือไม่เปิดไพ่ในใจออกมาเต็มร้อยแม้เขาจะรักคุณแต่ความกลัวและอัตตาในใจเขาอะครับทำให้เขาไม่กล้าวางทุกอย่างไว้ลงตรงหน้าครับและสิ่งที่เขาอยากทำแต่ไม่ได้พูดออกมาก็คือเขาอยากจะแบบเหมือนวางเกราะลงเขาอยากให้คุณเข้าใจถึงหัวใจลึกๆของเขาแต่เขาก็ยังไม่พร้อมพูดตรงๆว่าอะไรที่เขาหวงหรืออะไรที่เขายังไม่กล้าให้เขาอยากเปิดใจมากขึ้นแต่ก็กลัวความจริงบางเรื่องที่จะทำให้คุณผิดหวังครับ ถ้าถามว่าสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เขาคิดหรือไม่ผมขอตอบว่าไม่ตรงนะครับเขาอาจทำตัวเหมือนคนรักปกติดูแลเอาใจใส่คุณในบางเรื่องแต่คุณกลับรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่คุณยังเข้าไม่ถึงจริงไหมครับสิ่งนี้มันตรงกับพลังงานของไพ่ใบนี้เขาเลือกที่จะให้ในบางมุมแต่ก็ไม่ได้เปิดในบางมุมทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความกีดกันครับและสิ่งที่ลึกที่สุดในหัวใจของเขาตอนนี้นะครับเขากลัวการสูญเสียอำนาจหรือความเป็นตัวเองครับคือถ้าเขาเปิดใจทั้งหมดนะครับเขาก็กลัวว่าจะไม่มีที่ให้เขายืนประมาณนี้และเขาก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าคุณจะรู้บางอย่างแล้วว่าคุณจะรักเขาน้อยลงเขาจึงเก็บไว้เขาจึงรักษาไว้ทั้งๆที่เขารู้ว่ามันทำให้คุณเจ็บจากความห่างไกลทางใจครับ และบทสรุปของไพ่ใบนี้ที่เขามีต่อความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ก็คือเขายังอยากรักอยากอยู่แต่ก็อยากรักษารั้วบางสิ่งบางอย่างไว้ครับไพ่ใบนี้ก็เลยสะท้อนว่าเขาเลือกที่จะรักแบบครึ่งใจครับเขาเลือกที่จะให้คุณเข้าถึงได้แค่บางส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดและนั่นคือสิ่งที่ทำให้หัวใจของคุณเจ็บปวดใช่ไหมครับเพราะคุณไม่รู้ว่าลึกๆแล้วอ่ะหัวใจของเขาอ่ะกำลังคิดอะไรอยู่ผมถามคุณหน่อยนะครับว่าจริงหรือไม่จริงครับที่คุณเองก็รู้สึกว่ามีบางเรื่องที่เขาไม่เคยเล่าไม่เคยอธิบายตรงๆแล้วใช่หรือไม่ใช่ครับที่คุณเคยเจอเขาที่ทำเหมือนปิดบังหรือกำลังเลี่ยงการพูดบางเรื่องเสมอถ้าหากจริงถ้าหากใช่นะครับคอมเมนต์ตอบกับอาจารย์ได้เลยนะครับว่าจริงค่ะอาจารย์ใช่ครับอาจารย์โอเคครับและพระแม่ลักษมีกำลังบอกกับคุณว่าความรักจะเติบโตได้ต้องอาศัยความไว้วางใจไม่ใช่กำแพงกั้นหากเขายังหวงและคุณยังรอสักวันกำแพงนี้จะพังด้วยความเข้าใจหรือแตกด้วยความไม่ทนครับและข้อคิดจากไพ่ใบนี้ก็คือการรักคือการเปิดใจแต่ถ้าฝ่ายหนึ่งเปิดไม่สุดอีกฝ่ายก็จะเจ็บแบบไม่สุดแต่เจ็บเรื่อยๆครับ และถ้าคุณอยากรู้ว่ากำแพงนี้คืออะไรเขาปิดบังอะไรไว้และเขาจะเปิดใจตอนไหนอาจารย์ป๊อปสามารถเปิดไพ่เจาะลึกเฉพาะคู่ของคุณว่าอะไรคือความจริงที่เขายังไม่ยอมบอกทักมาได้เลยครับที่ ไลน์ ไอ ดี เอส พี อี แอล แอล เก้า แปด สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดการดูดวงและสามารถทักมาดูรีวิวของจริงได้ครับรีวิวทุกรีวิวเป็นรีวิวแท้มีรายการโอนครบไม่ใช่รีวิวปลอมแน่นอนครับมาพิสูจน์ความแม่นด้วยกันนะครับ และเมื่อหัวใจของเขายังมีรั้วกั้นความรักก็ยังไม่สมดุลเต็มที่ไพ่จึงบอกต่อไปถึงการให้และการรับที่ไม่เท่ากัน ซึ่งปรากฏชัดเจนในไพ่ใบที่หกหมายเลขหนึ่งคนให้เงินขอทานรักที่ให้ฝ่ายเดียวรับฝ่ายเดียวครับลูกดวงครับไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็นบทสรุปของความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ครับมันสะท้อนภาพความรักที่มันไม่สมดุลอย่างชัดเจนคุณอะคือฝ่ายที่ให้มากกว่าทั้งความรักความใส่ใจและเวลาแม้กระทั่งการเสียสละบางอย่างเพื่อให้เขาสบายใจแต่ในขณะที่เขานั้นอะกลับคุ้นชินกับการเป็นผู้รับอยู่ฝ่ายเดียวจริงไหมครับและสิ่งที่เขารู้สึกในตอนนี้ก็คือลึกๆอะเขาซาบซึ้งนะครับที่คุณให้แต่ก็ติดสบายไปกับสิ่งนั้นนะครับจนบางครั้งก็ลืมไปว่าคุณเองก็ต้องการการดูแลเช่นกันเขารู้นะครับว่าคุณเต็มใจแต่ก็แอบรู้สึกผิดในใจเล็กๆว่าตัวเองอะตอบแทนคุณไม่พอแต่สิ่งที่เขาคิดกับคุณจริงๆนะครับก็คือเขามองคุณเป็นเหมือนแหล่งพลังใจที่คอยโอบรับเขาเสมอเหมือนคุณคือที่พึ่งที่พักพิงที่เขารู้ว่าไม่ว่าจะล้มลงมากี่ครั้งคุณก็พร้อมที่จะยื่นมือดึงเขาขึ้นมาแต่เพราะคิดแบบนี้เขาเลยเผลอใช้ความรักของคุณเป็นที่พักมากกว่าที่จะลุกขึ้นมาแบกรับเท่าๆกันครับและสิ่งที่เขาอยากทำแต่เขาไม่ได้พูดออกมานะครับคือเขาอยากตอบแทนคุณอยากเป็นฝ่ายมอบให้กลับแต่ความกลัวความไม่มั่นใจและความเคยชินกับการเป็นผู้รับทำให้เขายังเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจมากกว่าที่เขาอาจจะแสดงออกมาจริงๆครับถ้าถามว่าสิ่งที่เขาแสดงออกทุกวันนี้มันตรงกับสิ่งที่เขาคิดหรือเปล่าผมขอตอบเลยนะครับว่าไม่ตรงครับภายนอกของเขานะครับอาจจะดูเหมือนเขารับเรื่อยๆโดยไม่ได้คิดอะไรไม่พูดไม่ขอบคุณบ่อยๆแต่ในใจเขากลับมีความเกรงใจและรู้สึกผิดที่ไม่ได้ตอบแทนคุณให้พอใจครับ และสิ่งที่ลึกที่สุดในหัวใจของเขาก็คือความกลัวครับกลัวว่าวันหนึ่งอ่ะคุณอาจจะหยุดให้ความกลัวนี้แหละครับทำให้เขาอ่ะยังเกาะคุณไว้แน่นแต่ก็ยังไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรแบบจริงๆจังๆสักทีเพื่อให้ความรักมันสมดุลคือเขากลัวการเสียคุณไปนะครับแต่ก็ยังติดอยู่ในความสบายที่คุณสร้างให้กับเขานั่นแหละครับและบทสรุปที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้ก็คือเขายังอยากอยู่กับคุณยังอยากพึ่งคุณแต่ก็รู้ว่าความรักที่ให้ฝ่ายเดียวอาจจะอยู่ได้ไม่นานเขาจึงอยู่ในสภาวะสับสนอยากให้มากขึ้นแต่ก็ยังไม่กล้าพอไพ่ใบนี้คือเสียงสะท้อนว่าถ้าไม่ปรับสมดุลรักเนี้ยอาจจะค่อยๆอ่อนแรงลงครับ ผมถามคุณหน่อยนะครับว่าจริงหรือไม่จริงครับที่คุณเองก็รู้สึกว่าคุณเหนื่อยกว่าที่ควรใช่หรือไม่ใช่ครับที่คุณก็สังเกตว่าเขาอะแทบไม่เคยถามเลยว่าคุณอยากได้อะไรถ้าจริงถ้าใช่คอมเมนต์บอกอาจารย์ได้เลยครับและพระแม่ลักษมีอยากบอกกับคุณว่ารักไม่ใช่การให้ฝ่ายเดียวรักที่แท้จริงคือการโอบรับซึ่งกันและกันครับถ้าเขายังรับโดยไม่ให้ความรักก็เหมือนน้ำที่ไหลออกไม่ไหลมาวันหนึ่งมันจะเหือดแห้งไปเองครับและข้อคิดจากไพ่ใบนี้ก็คืออย่ารักจนลืมรักตัวเองเพราะเมื่อใจคุณเต็มความรักถึงจะมีแรงไปต่อครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาจะเริ่มให้เมื่อไหร่และจะปรับสมดุลความรักได้อย่างไรอาจารย์ป๊อปพร้อมที่จะเปิดไพ่เจาะลึกเฉพาะคู่ของคุณนะครับว่าอะไรคือเงื่อนไขที่ทำให้เขาเปลี่ยนจากผู้รับเป็นผู้ให้ทักมาสอบถามรายละเอียดที่ ไลน์ ไอ ดี เอส พี อี แอล แอล เก้า แปด ได้เลยครับรีวิวเป็นรีวิวแท้มีรายการโอนครบไม่ใช่รีวิวปลอมทักมาพิสูจน์ความแม่นกันนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือการอ่านใจคนรักของคุณจากไพ่ทั้งหกใบตั้งแต่ความลำบากความเจ็บปวดคำพูดที่ทำร้ายโกหกที่ซ่อนเร้นความผูกพันที่เจ็บและสุดท้ายคือความรักที่ไม่สมดุลเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การทำนายแต่มันคือกระจกที่สะท้อนความจริงของความสัมพันธ์คุณในวันนี้ครับสวัสดีครับ